คุณจะนึกภาพออกไหมถึงโลกที่ไม่มีสี มันไม่มีทางเป็นไปได้ใช่ไหมล่ะ มันอยู่รอบๆตัวเราตลอดเวลา ศิลปินใช้สีเพื่อแสดงอารมณ์และแสดงออก แบรนด์ระดับโลกใช้สีสร้างเอกลักษณ์ของแบรนด์ของพวกเขา สัตว์ใช้สีเพื่อปกป้องตัวเองจากนักล่าหรือเพื่อดึงดูดตัวอื่น แล้วมนุษย์ล่ะ เราใช้สีทุกวันเพื่อสร้างข้อความสัญญาณและสัญลักษณ์ต่างๆ และในเกือบทุกๆสถานการณ์ของชีวิตประจำวันของเรา แต่คำถามคือ สีคืออะไร และสีมาจากไหน นักวิทยาศาสตร์กำหนดให้สีเป็นสมบัติที่ถูกครอบครองโดยวัตถุที่สร้างความรู้สึกต่างๆบนดวงตา อันเป็นผลมาจากวิธีที่มันสะท้อนหรือเปล่งแสง เราจำแนกแสงประเภทต่างๆตามความยาวของคลื่น เราสามารถมองเห็นสีเมื่อแสงสะท้อนวัตถุเข้าในดวงตาของเรา ตอนแรกจะกระทบกระจกตาซึ่งเป็นฟิล์มที่วางอยู่บนดวงตาของเรา ชั้นนี้จะหักเหแสงไปทางรูม่านตาของเรา ซึ่งจะมีขนาดใหญ่ขึ้นหรือเล็กลง เพื่อปล่อยให้แสงเข้ามาได้มากหรือน้อย เมื่อแสงผ่านรูม่านตา มันจะถูกส่งไปยังเลนส์ ซึ่งทำมุมและโฟกัสแสงไปยังจุดชั้นนอกของเรตินา ซึ่งเซลล์ที่ไวต่อแสงที่เรียกว่าแท่งและกรวย ส่งข้อมูลไปยังเซลล์ปมประสาทในเรตินาด้านใน เซลล์ปมประสาทจะส่งข้อมูลไปยังประสาทตา ซึ่งส่งสัญญาณไปยังสมอง ซึ่งมีการประมวลผลและตีความสัญญาณ แท่งและกรวย เซลล์ไวต่อแสงสองชนิดที่อยู่ที่เรตินาด้านนอก มีการทำงานที่ต่างกัน แท่งมีหน้าที่รับผิดชอบต่อการรับรู้ของเราต่อแสง ความมืด และวิสัยทัศน์รอบข้างตัวเรา กรวยคือสิ่งที่ทำให้เราเห็นสี พวกมันถูกพบในใจกลางของเรตินาที่แสงถูกโฟกัส กรวยมีสามแบบ แต่ละชนิดมีความไวต่อแสงที่ต่างกัน ที่น่าสนใจคือเรามีกรวยที่ไวต่อแสงสีแดงมากกว่า นั่นหมายถึงการมองเห็นของเราดีที่สุดสำหรับสีที่อุ่น เช่น สีแดง ส้ม และเหลือง สัตว์อื่นๆ มีชนิดและจำนวนของกรวยที่ต่างกัน ซึ่งทำให้พวกมันเห็นโลกแตกต่างจากเรา ยกตัวอย่างเช่น สุนัขมีข้อจำกัดในช่วงความยาวคลื่นที่พวกมันสามารถเห็นได้ เพราะพวกมันมีกรวยแค่สองชนิด ทำให้พวกมันตาบอดสีในการแยกความแตกต่างกันระหว่างสีแดงและสีเขียว ผีเสื้อมีกรวยอยู่สี่ชนิดในดวงตาของพวกมัน ทำให้พวกมันเห็นแสงอัลตราไวโอเลต สัตว์ที่มีการมองเห็นสีดีที่สุดอาจจะเป็นกั้ง ซึ่งมีกรวย สิบสอง ชนิด พวกมันสามารถปรับความไวของการมองเห็นสีคลื่นยาว เพื่อปรับให้เข้ากับสภาพแวดล้อมของพวกมัน รู้หรือไม่ผู้ชายหนึ่งในสิบสองคนหรือ แปดเปอร์เซ็นต์ และผู้หญิงหนึ่งในสองร้อยคนทั่วโลกเป็นตาบอดสี โอ้โห แสงและการมองเห็นคือความสมบูรณ์แบบแห่งวิทยาศาสตร์ที่ช่วยให้โลกที่น่าทึ่งใบนี้มีสีสันมากขึ้นและสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น คอมเมนต์บอกเราว่าสีไหนที่คุณชอบที่ด้านล่าง คุณไม่คิดว่ามนุษย์เป็นสัตว์ที่ประหลาดที่สุดในอาณาจักรสัตว์หรือ ข้อพิสูจน์นั้นอยู่ในหลายๆอย่างที่ไม่จำเป็นและยังขัดแย้งกับสิ่งที่เราทำ เราสามารถหักนิ้วมือของเรา ขนลุก สั่นเมื่อเย็น กระพริบตาโดยไม่สังเกต เห็นจุดในดวงตาของเรา ร้องไห้เมื่อหั่นหัวหอม เรอ ผายลม คัน จาม รู้สึกเหม็น และดิ้นรนเพื่อหาคู่ และเราก็ไม่สามารถจักจี้ตัวเองได้ วันนี้เรานำเสนอข้อเท็จจริงสุดแปลกประหลาดเจ็ดข้อเกี่ยวกับร่างกายมนุษย์ซึ่งคุณอาจไม่รู้ หน้าแดง มนุษย์เป็นเผ่าพันธุ์เดียวที่รู้จักการอายหน้าแดง หน้าแดงเกิดจากการขยายตัวของหลอดเลือดในผิวหน้าในเวลาที่รู้สึกอายหรือเขิน ชาลส์ดาร์วินกล่าวว่าแปลกที่สุดและเป็นมนุษย์ที่สุดในทุกๆการแสดงออก และดูเหมือนจะไม่เหมือนใครสำหรับพวกเราเท่านั้น ลิ้น ลิ้นถูกปกคลุมด้วยต่อมรับรสประมาณ แปดพัน ชิ้น แต่ละชิ้นมีเซลล์ถึง หนึ่งร้อย เซลล์ ช่วยให้คุณได้ลิ้มรสอาหารของคุณ ต่อมรับรสเป็นอวัยวะรับความรู้สึกที่ช่วยให้คุณได้สัมผัสกับรสชาติที่มีรสหวาน เค็ม เปรี้ยว ขม และอูมามิ ลิ้นของเราประกอบด้วยกล้ามเนื้อ แปด เส้น คล้ายกับโครงสร้างของงวงช้าง หรือหนวดปลาหมึกยักษ์ หัวใจ หัวใจมนุษย์เต้นมากกว่า สามพัน ล้านครั้งในอายุขัยเฉลี่ย หัวใจของคุณเต้นมากกว่า หนึ่งแสน ครั้งต่อวัน นั่นหมายความว่าจะส่งเลือด สองพัน แกลลอนไปทั่วร่างกายทุกๆวัน หัวใจเป็นกล้ามเนื้อเพียงอย่างเดียวที่ไม่มีวันเหนื่อย ดังนั้นคุณควรหาวิธีที่จะรักหัวใจของคุณเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณรู้ว่ามันทำงานหนักมากตลอดเวลา มนุษย์นั้นเรืองแสงได้ การเรืองแสงหมายถึงการผลิตและการปล่อยแสงโดยสิ่งมีชีวิต ใช่ เราปล่อยแสง อย่างไรก็ตาม แสงนั้นไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตามนุษย์ แสงนั้นต่ำกว่า หนึ่งพัน เท่าของระดับที่ตาเปล่าของเรารับได้ ดังนั้นเราจึงไม่สามารถมองเห็นได้ แต่เราทุกคนเปล่งประกาย มนุษย์เป็นสัตว์ชนิดเดียวที่มีคาง คุณอาจต้องลูบคางด้วยความประหลาดใจ แต่มันคือเรื่องจริงที่มนุษย์เป็นสัตว์ชนิดเดียวที่มีคาง เมื่อกี้คุณเพิ่งลูบคางใช่ไหมล่ะ คางไม่ใช่แค่ส่วนล่างของใบหน้าของคุณ เป็นคำเฉพาะสำหรับกระดูกชิ้นเล็กๆที่ยื่นออกมาจากขากรรไกร ในขณะที่มันอาจดูแปลก แต่เราเป็นพวกเดียวที่มีคาง แม้แต่ชิมแปนซีและกอริลลาซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องทางพันธุกรรมที่อยู่ใกล้ที่สุดของเรายังไม่มีคางเลย น่าแปลก หลอดเลือด ถ้าพวกมันถูกวางต่อกัน หลอดเลือดทุกเส้นในร่างกายมนุษย์จะล้อมรอบโลกได้สี่ครั้ง ใช่แล้ว หลอดเลือดแดง หลอดเลือดดำ และเส้นเลือดฝอยของผู้ใหญ่จะยืดออกไปประมาณหนึ่งแสนไมล์ จมูก จมูกมนุษย์สามารถตรวจจับได้ประมาณหนึ่งล้านล้านกลิ่น กุหลาบ กาแฟสด มะนาว น้ำหอม ข้าวโพดคั่ว นี่เป็นเพียงไม่กี่สิ่งจากที่มีประมาณหนึ่งล้านล้านกลิ่นที่จมูกมนุษย์และสมองมีความสามารถในการแยกความแตกต่างจากกันและกัน หวังว่าคุณจะชอบความจริงแปลกๆเกี่ยวกับมนุษย์เหล่านี้ แล้วคุณล่ะ รู้ข้อเท็จจริงแปลกๆเกี่ยวกับมนุษย์อีกไหม ถ้ารู้ ทำไมเราถึงมีลายนิ้วมือ เชอร์ล็อกโฮมส์มักพูดว่าไม่มีอาชญากรรมที่สมบูรณ์แบบ นั่นคือเรื่องจริง อาชญากรมักจะทิ้งร่องรอย และคุณทุกคนที่รักการดูภาพยนตร์นักสืบต่างๆ จะรู้ว่าลายนิ้วมือเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการติดตามอาชญากร แต่คุณเคยสงสัยบ้างไหมว่าทำไมเราถึงมีลายนิ้วมือ และพวกมันมีบทบาทอย่างไรในชีวิตของเรา วันนี้เราจะมาตอบทุกคำถามของคุณเกี่ยวกับลายนิ้วมือ เริ่มกันที่ลายนิ้วมือคืออะไร ลายนิ้วมือคือรอยประทับหรือเครื่องหมายที่เกิดจากแรงกดหรือการเสียดสีของนิ้วมือมนุษย์ พวกมันเป็นลายก้นหอยเล็กๆ และลวดลายอื่นๆที่ปลายนิ้วของคุณ ลวดลายของลายนิ้วมือมีสามแบบ ลายมัดหวาย ก้นหอย และลายโค้ง การตรวจพิสูจน์ลายนิ้วมือหรือ dactyloscopy เป็นกระบวนการเปรียบเทียบลายนิ้วมือที่เกิดขึ้นจากสันนิ้วมือ ฝ่ามือ และนิ้วเท้า เพื่อดูว่ามันมาจากที่เดียวกันหรือไม่ และตอนนี้คำถามคืออะไรคือวัตถุประสงค์ของลายนิ้วมือ หรือทำไมเราถึงต้องมีมัน นักวิทยาศาสตร์ให้เหตุผลมานานแล้วว่าลายนิ้วมือช่วยให้มนุษย์จับวัตถุได้ด้วยการสร้างแรงเสียดทาน พวกเขาคิดว่ารอยบนลายนิ้วมือของเราอาจช่วยให้บรรพบุรุษของเราจับบนพื้นผิวที่ขรุขระได้ วัตถุประสงค์ที่เป็นไปได้อีกประการหนึ่งของลายนิ้วมือคือมันช่วยให้เรามีความรู้สึกในการสัมผัสที่ดีขึ้นและช่วยในการระบุวัตถุต่างๆ ภายใต้ลายนิ้วมือคือ mechanoreceptor มันคือตัวรับความรู้สึกที่ตอบสนองต่อแรงเสียดทานที่เกิดจากการเคลื่อนไหวของปลายนิ้วตามพื้นผิวหรือวัสดุและส่งข้อมูลการสัมผัสไปยังสมอง เหตุใดเราจึงมีลายนิ้วมือที่ไม่เหมือนใคร ลายนิ้วมือใช้เพื่อระบุบุคคล เพราะลายนิ้วมือของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน คนเราสามารถมีรูปแบบลายนิ้วมือที่คล้ายกัน แต่ก็ไม่มีทางเหมือนกัน ความจริงแล้วลายนิ้วมือนั้นมีความพิเศษยิ่งกว่า ดี เอ็น เอ เสียอีก ยกตัวอย่างเช่น ฝาแฝดอาจมี ดี เอ็น เอ ตรงกัน หรืออย่างน้อยก็ส่วนใหญ่แต่พวกเขาไม่สามารถมีลายนิ้วมือเดียวกันหรือเหมือนกันได้ ในความเป็นจริงแล้ว ลายนิ้วมือก็มีความแตกต่างกันระหว่างนิ้วมือแต่ละนิ้วของคุณเอง ซึ่งหมายความว่าลายของมันไม่ซ้ำกันในแต่ละนิ้ว คุณสามารถเผาทำลายลายนิ้วมือของคุณได้จริงหรือ ใช่ คุณทำได้ การตัดหรือเผาทำลายที่ลึกลงไปกว่าชั้นนอกของผิวหนังอาจส่งผลกระทบต่อรูปแบบลายนิ้วมืออย่างถาวร ความจริงก็คือวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของลายนิ้วมือนั้นไม่เคยหรือไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน แต่เราทุกคนสามารถรู้ได้ว่ามันเป็นสิ่งสำคัญอย่างแน่นอนในการระบุตัวตนของบุคคลนั้นๆ เราหวังว่าเราได้ตอบคำถามของคุณทั้งหมดที่เกี่ยวกับลายนิ้วมือ และสำหรับเรื่องว้าวๆและความจริงที่น่าสนใจอื่นๆ จากการเป็นเพื่อนท่องเที่ยวที่เจ๋งที่สุดไปจนถึงเพื่อนที่คุณชื่นชอบที่สุด สุนัขย่อมเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์ แต่คุณรู้จักเพื่อนสนิทของคุณดีแค่ไหน เรามีความจริงบางอย่างที่คุณอาจไม่รู้เกี่ยวกับสุนัขของคุณ เริ่มด้วย คุณรู้ไหมว่าสุนัขเป็นลูกหลานของหมาป่า งั้นเราไปลุยกันเลย หนึ่ง การเดินเล่นตอนเช้าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับพวกมัน โดยเฉพาะการเดินแบบไกลๆ เรามั่นใจว่าคุณเองก็สงสัยว่าทำไมพวกเขาถึงใช้เวลานานในการหาจุดที่จะอุจจาระ การวิจัยพบว่าสุนัขเมื่อต้องการจะอุจจาระในสภาพแวดล้อมด้านนอก ก็จะทำในแนวเดียวกับสนามแม่เหล็กของโลก ซึ่งหมายความว่าพวกมันชอบอุจจาระในแกนเหนือใต้ และหลีกเลี่ยงแกนตะวันออกตะวันตก ไม่แน่ใจว่าทำไม แต่ก็มีการศึกษาว่าทำไมพวกมันถึงมีนิสัยตลกๆแบบนี้ สอง คุณสามารถต้านทานดวงตาอันน่ารักคู่นั้นของสุนัขได้หรือไม่ ในขณะที่มนุษย์ทุกคนจ้องมองพวกมัน ดวงตาของลูกสุนัขก็จะปล่อยฮอร์โมนรักออกซิโตซินทันที นี่อาจเป็นเหตุผลที่พวกเราไม่สามารถต้านทานได้ และอาจจะตกหลุมรักพวกมันเข้าอย่างจัง ข้อเท็จจริงที่น่าสนใจเกี่ยวกับดวงตาของพวกมันก็คือ ธรรมชาตินั้นมีวิธีในการปกป้องพวกของมันเอง สุนัขมีเปลือกตาที่สามที่เรียกว่า nictitating membrane ซึ่งกวาดไปมาเพื่อปกป้องและรักษาความสะอาดของดวงตา สาม การทำหมันสุนัขช่วยให้ชีวิตของพวกมันยาวนานขึ้น และเป็นการควบคุมประชากรสุนัข ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงเป็นที่ต้องการของเจ้าของสุนัขหลายคน คุณเคยคิดบ้างไหมว่าอาจเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณไม่ทำมันกับสุนัขเพศเมีย คู่หรือลูกของมัน และปล่อยให้มีการแพร่พันธุ์อย่างต่อเนื่อง คุณจะมีบ้านที่เต็มไปด้วยสุนัข หกหมื่นเจ็ดพัน ตัวในเวลาเพียง หก ปี ครอบครัวใหญ่สุดๆไปเลย สี่ การดูสุนัขตอบสนองต่อเสียงแปลกๆ ด้วยการเคลื่อนไหวที่หูของพวกมัน อาจจะดูน่าขำใช่ไหม คุณรู้หรือไม่ว่าพวกมันทำได้อย่างไร จริงๆแล้วมันง่ายมากสำหรับพวกมัน สุนัขมีกล้ามเนื้อแยกกันมากกว่า สิบสอง ชิ้นที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของหู ทำให้พวกมันขยับไปทุกที่ที่เสียงมา ซึ่งก็อธิบายว่าทำไมพวกมันถึงไม่ชอบเสียงฟ้าร้อง อาจเป็นเพราะเสียงที่ดังออกมาทำให้หูที่ไวต่อเสียงของพวกมันเจ็บ ห้า เราได้ยินว่าเหล่านางฟ้าและเทวดาไม่มีปีก แต่พวกเขามีหนวด น่ารักสุดๆเลยใช่ไหมล่ะ แต่ทำไมสุนัขถึงมีหนวดเยอะ สิ่งที่พบในบริเวณปาก เหนือดวงตา และใต้ขากรรไกรนั้นไวต่อการสัมผัส และเรียกว่าวิบริเซ่ มันไวต่อความรู้สึก และมีความละเอียดอ่อนมาก จนสามารถรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของการไหลของอากาศ หก สุนัขมีพลังงานจำนวนมหาศาลที่ทำให้พวกมันตื่นตัวตลอดเวลาและในทุกช่วงระหว่างวัน พวกมันจะเหงื่อออกได้อย่างไร สุนัขต่างจากมนุษย์ เหงื่อพวกมันจะออกจากบริเวณที่ไม่มีขนเท่านั้น เช่น เหงื่อออกจากจมูกและอุ้งเท้า เจ็ด หลายๆ ครั้งที่เรารู้สึกว่าลูกสุนัขตัวเล็กของเราอาจจะกลัวความมืด แต่นี่คือความจริงที่น่าสนใจ จริงๆ แล้วสุนัขสามารถมองเห็นในที่มืดได้ด้วยความช่วยเหลือของทาพีทัมลูซิดัม ซึ่งเป็นเยื่อคล้ายกระจกในดวงตาของสุนัข แปด สุนัขมีสัญชาตญาณในการตรวจสอบและจับความเจ็บป่วยและโรคของมนุษย์ เช่น โรคมะเร็งได้อย่างไร เซลล์มะเร็งปล่อยของเสียประเภทเมตาบอลิซึมไม่เหมือนกับเซลล์ที่มีสุขภาพดีในร่างกายมนุษย์ และนั่นทำให้สุนัขสามารถบอกได้ง่ายๆ โดยการดมกลิ่นของมนุษย์ เก้า เราทุกคนได้ยินเสียงสุนัขของเราหอนเมื่อมองไปที่ดวงจันทร์ จริงๆ แล้วเราคิดว่าเป็นเพราะพวกมันชอบดวงจันทร์ แต่มันก็เป็นไปได้ที่พวกมันจะหอนเนื่องจากแรงดึงดูดของดวงจันทร์ นี่อาจทำให้สุนัขนอนไม่หลับ และอาจทำให้พวกมันกระสับกระส่าย จึงนำไปสู่การหอน สิบ เมื่อลูกสุนัขของคุณนั่งถัดจากเท้าของคุณ คุณชอบมันใช่ไหม แต่มันมีความหมายเล็กๆ น้อยๆ สำหรับท่าทางหวานๆเหล่านั้น นักวิจัยกล่าวว่ามันเป็นวิธีที่สุนัขแสดงความเป็นเจ้าของกับมนุษย์ และถือเป็นบทบาทของการปกป้องและป้องกัน